วันนี้น้องอิมเป็นไรคะ
ตาบวมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อ ตาบวม โอ้โห ดูดิ
อืม
นอนตื่นสายใช่ไหมวันนี้ตาเลยบวมใช่ปะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยอมรับสารภาพด้วยว่านอนตื่นสาย ไหนๆมาดูตรงๆสิดูชัดๆดิโอ้โห บวมจริงๆด้วยอ่ะ
สู้สู้
หืม ใครสู้
สู้ๆก่อนนะ
ๆ ตาบวมข้างไหน
ข้างนี้ฮะ
ข้างซ้ายหรือข้างขวา
ข้างซ้าย
โอ้โห เก่งมาก ตอบถูกด้วยข้างซ้าย
ข้าง
ไหนดูฟันดิ แปรงฟันสะอาดไหม เออ ฟันก็สะอาด
ตามันบวมเลย
โอ้โห ตาบวมเลย